สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารื้อแปลงกุหลาบ เพราะว่าเวลาฝนตกกับเวลาที่เราโยนเมล็ดสมุนไพรไปเนี่ยนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้เขาขึ้นงามก่อน ทีนี้ก็จะเดือดร้อนกุหลาบนิดนึง เพราะว่ากุหลาบก็จะไม่ค่อยออกดอกช่วงเนี้ย ช่วงที่เราต้องการสมุนไพรอะไรนะคะ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ย เวลาเขาเกิดเนี่ย บางชนิดเนี่ยเขาต้องการความร่มรื่น เขาต้องการเกิดอยู่ใต้ต้นไม้อื่น อย่างเช่น ฟ้าทลายโจรเนี่ย ถึงแม้จะชอบแดดยังไงเนี่ยนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ให้เขาขึ้นกับต้นไม้อื่นๆในร่มเนี่ย เขาจะงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีฟ้าทลายโจรแทรกนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นกุหลาบนะ กุหลาบนี่จะเรียกว่ากุหลาบพันปีก็ไม่ได้นะ เพราะเพิ่ง ปลูก เพิ่งลงแปลงใหญ่เนี่ย ประมาณ 3 ปี 2 ปีได้ละ นี่กี่ปีอะเรารวมอยู่ในกระถางด้วยนะ ทีนี้เนี่ยจะให้เห็นฟ้าทลายโจรเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะหนามกุหลาบเยอะ งามมากเลยค่ะ เขาจะมีใบเยอะเห็นไหมคะ บางคนบอกใบทีนี่คือถือว่าใบเขาแน่นแล้วนะ ก็จะมีต้นไม้อื่นแทรกแล้วก็กางก่อน ทีนี้ว่าพอเราได้ใบขนาดนี้แล้วเนี่ย สวยนะคะ เราจะตัดก็ได้เหนือดินมาก็ได้นะคะ เหมือนที่ตำราบอก แต่เราก็จะถอนไปนะคะ นี่ก็ได้ละ เนี่ยก็ซ่อนอยู่ในเนี้ยฟ้าทลายโจร อันนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ใบสดนะคะ ที่เรามาอบบดหยาบนะคะ แล้วก็เข้าแคปซูล เป็นสดอย่างนี้เลยนะคะ เขียวแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรของพี่อุ๋มเนี่ย ของใบไทยเนี่ยจะราคาสูงนิดนึง เพราะเราจะไม่ใช้แห้งมาทำนะคะ เนี่ยอย่างใบหงิกงออย่างเงี้ยเราไม่ใช้นะ เราทิ้งนะคะ เด็ดทิ้งไปเลย ใบที่ไม่สมบูรณ์น่ะ หรือว่าโดนแมลงต่างเนี่ย ที่อื่นเขาอาจจะไม่เลือกให้คุณนะ แต่ที่นี่เราเลือกนะ เลือกแล้วก็มีอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยเราทิ้ง ไอ้พวกนี้มันจะต้องทิ้งลงในน้ำก่อนนะ หรือให้มันตายซะก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไปยุ่งกับต้นไม้อื่นนะ อย่างมีใบดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นจุดดำ เนี่ยเป็นจุดดำนิดนึง ไม่เอาแล้วค่ะ เพราะว่าเราเอาไปเพื่อทำไม เพื่อแก้ไข้ เพื่อทานนะ อย่างน้อยคนในครอบครัวทานนะ คนเพื่อนฝูงสั่งมาแล้วก็ทำให้นะ บางคนบอกว่าทำไมแพง แพงจากที่อื่น ที่อื่นเขาก็ใช้วิธีการอะไรของเขาไปอะนะ แต่ของเรานี่ก็จะพิถีพิถันนะคะ ทำในจำนวนที่ไม่ได้เยอะนะ นี้เราก็ พยายามดึงรากไม่ขาดนะอันนี้มาด้วย นี่ก็จะรื้อสวนนิดนึงช่วงนี้ก็จะใช้เวลา ใบที่ มันไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ใช้นะ ก็จะใช้ แบบทำแบบมือก็ จะได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ในต่อครั้งเนี่ยเพราะว่า เวลาเราโขลกเราอะไรอย่างเงี้ย สารมันก็จะออกดีกว่าเราใช้เครื่องปั่นหรืออะไร แต่ก็คล้ายๆกันนะคะเพราะสารมันก็อยู่ในรูปของ ใบไม้ต้นไม้ ใบอยู่นะ แต่ส่วนนี้ก็เริ่มเขียวๆส่วนเนี้ยเราก็จะไม่เด็ด ส่วนที่ออกดอกแล้วนะ เราก็จะรื้อเฉพาะเอาเมล็ดนะอย่างเราเก็บเมล็ดเนี้ย เมล็ดมันก็เท่านี้นะ เพาะหุ้ม เราก็จะไว้เก็บเมล็ดเพราะอันนี้ ยังไม่รื้อออกนะคะเราก็เก็บเฉพาะ เมล็ดที่เราเก็บได้เพราะว่าต้นหนึ่งเขาจะ ไม่ สุกไม่เท่ากันนะอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเป็นสีน้ำตาล เวลาเขาดีดเนี่ยเขาก็จะดีดเหมือนดอกต้อยติ่งอ่ะ อันเนี้ยฟ้าทลายโจรเขาก็จะออกดอกเหมือนดอกต้อยติ่ง อันนี้เป็นรุ่นที่3ที่4แล้วนะที่เจริญที่ขยายพันธุ์ด้วยการ โรยด้วยเมล็ดทิ้งไว้นะคะ อันนี้เมล็ดเราต้องซื้อจากแหล่งที่เขา เพาะเลี้ยงเพื่อทำยานะ แล้วก็เป็นออร์แกนิกนะคะพยายามเลือกที่เป็นออร์แกนิกเพราะเรา ปลูกเป็นออร์แกนิกอันนี้เวลาเขาขึ้นในพงหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นงามๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็ใกล้แล้วล่ะ แต่เราทิ้งไว้ก็ เยอะ เยอะแล้วนะคะเราก็จะ รอให้หลายต้นที่จะ ออกฝักออกเมล็ดของเขานะเมล็ดเขาเล็กนิดเดียวเหมือนเม็ดทรายล่ะ เล็กๆนะคะ ต้องตาดีๆนะคะมองให้เห็น อย่างเนี้ยฟอ มันไม่ใช่ทุกฝักจะเป็นนะ ไม่ใช่ทุกฝักจะเป็น ก็เดี๋ยว เราเอาเมล็ดนี้เก็บก่อน ตอนนี้ก็รื้อแล้วก็ตัดกิ่งกุหลาบ กิ่งกุหลาบขยายพันธุ์นะอย่างเงี้ยอย่างนี้เราก็ถอนเลยเพราะว่ามันเยอะเห็นไหมเราถอนเนี่ยยังไม่ออกฝักนะ เราถอนออกมานะคะ ค่อยๆถอน เราจะเอาไปใช้ทำยาเนี่ย เพราะว่าเวลา บางครั้งทำไม่ทันนะ ทำไม่ทัน ช่วงนี้มันกลายพันธุ์ไปนะ พวกโควิดกลายพันธุ์เยอะ เพราะนั้นเราก็ ทำไมคะ เราก็ต้องใช้ ใบสดนี่แหละ สู้กัน ถอนเลยค่ะ พยายามนะ ถอนอันนี้ต้นใหญ่นะเคาะดินออกนะคะ ถ้ามามันจะเห็นรากฝอยเขาเยอะนะ เนี่ยรากเขาก็มีประโยชน์เขาเรียกทั้งห้านะ ถ้าเราทำด้วย สรรพคุณ ต่างๆ ใครท้องเสียก็ช่วยได้นะคะ เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนปกติก็ช่วยได้ ไม่ต้องซื้อยาทานนะคะ เพราะอันเนี้ยเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ นะ เราไม่รู้ว่าช่วงไหนจำเป็นช่วงไหน จะต้องใช้เขานะ นี้เราจะรื้อสวนเพราะว่าเราได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็เป็นพวก มันก็เป็นยาได้อันนี้สาบเสือก็แทงขึ้นมาแต่สาบเสือต้องระวัง อย่าให้เกิดเยอะ เพราะว่า กลิ่นแล้วก็ บริเวณสาบเสือเกิดต้นไม้อื่นก็จะไม่ออกเกิดดอกออกผลนะ เดี๋ยวก็ต้องรื้อออกเพื่อที่จะเอาไปทำอบบดเอาไว้ สาบเสือเนี่ยใครมีดบาดนะ ใครมีดบาด หรือว่าเป็นเลือดออกอะไรตรงผิวหนังเราเนี่ย ให้ที่จะเอาไปโปะได้เลย มันจะช่วยห้ามเลือดได้ดีมาก นะคะแล้วยิ่งใครเป็นโรคแบบเลือดออกไม่ค่อยหยุดเลือดไหลไม่หยุดเงี้ย พกผงสาบเสือนะคะหรือว่าหาใบสาบเสือใกล้เคียง เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ย เอามายีแล้วก็ไปโปะที่แผลนะคะเพราะจะทำให้เลือดหยุดไหลได้ เลือดไม่หยุดละหยุดละ คือเลือดจะหยุดไหลนะ บางทีอุบัติเหตุบางอุบัติเหตุนะก็ทำให้เลือดไหลหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุนะทำให้เกิดการสูญเสียโดยที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวเราก็เอาไปทำ แห้ง นะเก็บไว้ เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้ 2-3 วันมันก็เฉาแล้ว เหี่ยวเฉานะ อันนี้เป็นลำไยที่เพาะไว้เดี๋ยวจะไปลงแปลงนะคะ เป็นลำไย ที่เนี่ยมีเพี้ย แป้งนะ เนี่ยเพี้ยแป้งเห็นไหมเราก็ต้องตัดเลย เพี้ยแป้งเดี๋ยวตัดรวม เอาไปแช่น้ำไว้ แล้วพวกนี้มันจะตายกับน้ำนะ กุหลาบก็ มีบ้างนะ เอาไปทำแชมพูโลชั่นนะคะ หนอนเขาก็มานะเพราะเราปลูกออร์แกนิกอย่างนี้ แต่ว่าถ้าให้ดีก็คือ ต้องคอยทำความสะอาดแปลงอะตรงนี้เราทิ้งไว้เพราะว่าเราปลูก พวกฟ้าทะลายโจรด้วย แต่เดี๋ยวต้องรื้อละ เพราะว่ากุหลาบเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มเหนื่อยนะ ต้องปรับ ผ่า พวกหญ้าพวกนี้ตัดนะ ตัดได้ตัดถอนได้ถอนเพราะหน้าฝนนะ ถอนก็ ถอนอย่า ใช้มือดึงมันก็ไม่ไหวนะ ต้องใช้อย่างนี้เลยค่ะ เอากรรไกรช่วยดึงนะ เด็กๆใครฝึกทำสวน แต่ลำไยนี่เราเก็บไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ได้ไป ปลูกนะ ไม่ได้ไปลงแปลง เพราะลงปุ๊บนี่เราต้องแยกแล้วก็ ค่อยไอ้นี่ ค่อยลง อันนี้ต้นลำไย ถ้าต้นเดี่ยวๆนี่ก็เริ่มสูงแล้ว เริ่มโต อันนี้เราก็ไม่เอาออกแล้ว เราก็ปล่อยทิ้งไว้ นะคะไว้กิน ผลของเขานะคะ ก็อร่อยนะลำไยลอยแก้วอะไรต่างๆ ทานได้เพราะหน้าลำไยเราก็ไม่ต้องซื้อ นะคะเราก็ไว้ทาน โอเค วันนี้ก็ แค่นี้ก่อน <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ